สี่ล้อตู้แห้งไม่ติดเวลานะครับสำหรับคันนี้ตู้ใหม่นะครับ ตู้ 6 บานนะครับ ยาวพิเศษเลย 3.4 เมตรนะครับ สูง 2.2 กว้าง 1.9 นะครับ เอาแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ สนใจนะครับ แวะเข้าชมรถสามารถเข้าไปใน Google Map นะครับ พิมพ์รถบรรทุกดีๆ แล้วกดนำทางมาได้เลยนะครับ ตู้กว้างๆสูงๆแบบนี้นะครับ ทางร้านต่อให้ใหม่นะครับ สนใจรถ 4 ล้อนะครับ สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งให้บนหน้าจอนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์สนใจนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับสำหรับรถ 4 ล้อนะครับ แต่สำหรับในรถ 10 ล้อหรือ 6 ล้อก็สามารถต่อตู้ได้หมดนะครับ ตัวถังแบบอื่นร้านเราก็รับต่อนะครับ สนใจยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับ